ประกาศคะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบทุกคน พร้อมบทวิเคราะห์จัดเต็มหลังแพ้ไบรตันคาบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา ผลการแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไบรตันหนึ่งต่อสาม อองเดนโอนาน่าห้าโดนไปสามประตูแต่ก็มีบางลูกที่น่าจะเซฟได้อย่างไรก็ตามยังมีช็อตเซฟช่วยทีมให้เห็นอยู่บ้าง ดิโอโกดาโล หกจุดห้า ก่อนเกมหลายคนเป็นห่วงว่าจะเอามิโตมาอยู่ไหม ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ทั้งเกมรับและเกมรุก วิกตอรินเดเลฟ สี่จุดห้า ขาดความนิ่งยืนตำแหน่งไม่ค่อยดี โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูแรกไม่ควรให้คู่แข่งผ่านบอลเข้ามาง่ายขนาดนั้น ลิซานโดรมาติเนส สี่จุดห้า โดนปาดการก่อนอดลอกหลังหักในจังหวะเสียประตูที่สองฟอร์มเกมนี้แปลกๆช้าไปหนึ่งจังหวะตลอด เซคิโอเรกิลอน หกจุดห้า ได้รับคำชื่นชมพอสมควรเติมเกมรุกดุดัน ปรับจังหวะเปิดบอลให้ละเอียดมากขึ้น น่าจะดีกว่านี้ คาเซมิโร่ หก ต้องยอมรับว่าช้า เมื่อต้องดวลกับพวกกองกลางสดๆของไบรตัน แต่ก็พอจะมีจังหวะจ่ายบอลสวยๆให้เห็น คริสเตียน อีริกเซน หก คุมจังหวะแดนกลางเลือกออกบอลเชื่อมเกมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สกอตแม็กโทมิเน สี่จุดห้า เป็นอีกคนที่สอบตกไม่สามารถสกัดกัน หรือหยุดเกมแดนกลางของไบรตันได้อย่างที่ควรจะเป็น บรูโน่ เฟอร์นันเดส ห้า ขาดความละเอียดในการจ่ายบอลบางที จ่ายเสียง่ายเกินไปแม้จะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นก็ตาม ราสมุสฮอยลุน หก ประเดิมตัวจริงนัดแรกที่โรงละครแห่งความฝันแสดงให้เห็นถึงความเป็นกองหน้า อย่างแท้จริงพยายามเคลื่อนที่เพื่อหาโอกาสให้ตัวเอง มีจังหวะยิงเข้าแต่ วี เอ อาร์ มองว่าลูกเปิดของแรดฟอร์ดบอลออกหลังไปก่อน มาคัตแรดฟอร์ด หก มีโอกาสยิงหลายครั้ง แต่ไม่คมใช้ความเร็วเล่นงานกระชากหนีแนวรับไบรตันได้ดี แต่บางจังหวะน่าจะเลือกจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมบ้าง ตัวสำรองฮันนิบาลเมจบรีหกทำประตูได้จากลูกยิงสุดสวย อองโตนี่มาร์ซิยานสามแทบจะหายไปจากเกม ฟากุนโดเปเยตรีลงช้าไปไม่มีคะแนน อารอนวานบิดซากลงช้าไปไม่มีคะแนน อเลฮานโดรกานาโชลงช้าไปไม่มีคะแนน